สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับผม เราก็จะมาเพาะในส่วนของสลัดกันนะครับ สลัดเนี่ยมันก็จะมีหลายชนิดเนาะก็จะมี green cos นะครับแล้วก็มีสลัดแก้วนะครับมี สลัด red oak นะครับมีอื่นๆอีกมากมายนะครับซึ่งก็อยู่ที่ว่าใครชอบทานแบบไหนนะครับก็จริงๆวันนี้ผมจะมาเพาะแบบรวมๆเลยนะครับหลายๆชนิดนะครับก็ มาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับสิ่งแรกเลยที่เราต้องมีนะครับผมก็คือว่าผมก็ไปซื้อตะกร้าอย่างเงี้ยนะครับมานะครับตามร้านทั่วไปนะที่เราหาซื้อได้นะครับผมก็ ราคาเนี่ยจะไม่ได้สูงนะครับก็ประมาณ 10-15 บาทประมาณเนี้ยนะครับผมแล้วก็ในการทำของเราเนี่ยเราอยากจะเน้นในเรื่องของการใช้คอสหรือว่าพวกต้นทุนให้มันน้อยที่สุดนะครับ ส่วนเรื่องของวัสดุนะครับ ที่เราเอามาเพื่อเพาะเนี่ยนะครับ หลายๆคนอาจจะใช้ในส่วนของพีทมอสนะครับแต่ว่าวันนี้ผมจะลองใช้ในส่วนของมูลไส้เดือนกับ ขุยมะพร้าวนะครับผสมกันนะครับ ในเขาเรียกว่าปริมาณที่เท่าๆกันนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ เอามาคลุกเนาะพอมาผสมอะไรกันเรียบร้อยแล้วก็เราก็เอามาใส่ในตะกร้าอย่างนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันเลย โอเคนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็จะเอาเมล็ดที่เราเตรียมไว้แล้วนะครับ มาโรยไปเลยนะครับ โรยไปเลย โรย นะครับแล้วโรยให้มันทั่วๆนะครับแล้วก็ ไม่ต้องให้มันแน่นเกินไปนะครับก็ โอเคนะครับ ก็หลังจากที่เราโรยแล้วนะครับเราก็จะเอาเจ้าทั้งหมดตรงนี้นะครับของเราเนี่ยนะฮะไปรดน้ำนะครับให้ชุ่มเลยนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราจะเอาในส่วนของ เขาเรียกว่าที่คุมนะครับเป็นที่คุมนะครับเพื่อที่จะให้มันทึบไปเลยนะครับแล้วก็ปิดคุมไอ้ตะกร้าเนี่ยเอาไว้เลย นะครับก็รอประมาณสัก3วัน นะครับ3วันเนี่ย มันก็จะเริ่มงอกในส่วนของใบเลี้ยงขึ้นมาละนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็มาตามกันต่อเนาะว่าหลังจากที่เราเพาะไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็เราต้องทำอะไรต่อบ้าง นะครับ โอเค เดี๋ยวไปรดน้ำกันเลยนะครับ อันนี้เป็นการ รดน้ำให้ชุ่มนะครับเนี่ย ก็คือเราก็นั่งนะครับแล้วก็รด โอเคนะครับ น่าจะได้แล้วนะครับชุ่มจนจะเปียกอยู่แล้วนะครับ จนจะขังแล้วนะครับน้ำจะขังแล้วนะครับก็เอาอันนี้มา คลุมเข้าไปนะครับ เราก็จะตั้งไว้อย่างเงี้ยนะครับจนมันเริ่มงอกนะครับแล้วหลังจากนั้นก็เดี๋ยวมาดูกันต่อว่าเราทำอะไรกันต่อนะครับใน EP ต่อไปเนาะก็ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้แล้วก็ยังไงถ้าเกิดชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับขอบคุณมากครับ